สิ่งประเสริฐให้วางตามใจ
เวอร์ชันเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไปในสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้ความรักมากมายดาษดื่น หวังสิ่งใดจงรุ่ล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดคุณโหน่งด้วยนะคะ
คุณน้องครับผมอ่าฮะ ครับมีความสุขมากๆ
และก็ ตอนนี้ตอนนี้เอาอีกหรือเปล่าเนี่ย
นะครับมีความสุขมากๆนะครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองที่สำคัญนะครับร่ำรวยนะครับร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผ
จ้าแล้วก็ตอนนี้นะคะอ่า
ม
birthday อีกรอบหนึ่งเลยนะคะร่ำรวยร่ำรวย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 
ฮะ แม่เติ้ลแม่เติ้ล ครับผม
แม่เติ้ลใช่ไหม
รวยรวยเฮงเฮงครับผมขอให้
แม่เติ้ล นะทั้งคุณโหน่งแล้วก็แม่เติ้ลเลยนะคะ
นะครับผม
ขอให้รวยรวยวันรวยคืนเลยนะคะเออนะคะ
นะครับ ที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการจ้ะนะครับผม
จ้ะ อย่าเจ็บอย่าจนแค่นี้พอแล้วโอ้
ครับผมมีความสุขมากนะครับ
ค่ะ
Happy birthday to you.